<laughs> ขอบพระคุณอย่างที่สุดนะครับ ไม่ว่าครูตุ้ยจะไปทางไหนก็มีคนมาทักทายนะครับ มีคนมาถามไถ่ผม คุณครูตุ้ยบ้าหรือเปล่า นะครับ ตุ้ยแกบ้าหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ทำให้ผมต้องกลับมาดูตัวเองว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะบ้าหรือเปล่า เพราะว่าคนบ้าจะไม่รู้ตัวนะครับนะ ผมก็เลยไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลเลยดีกว่านะครับ ตรวจเช็คร่างกายครบถ้วนทั้งหมดนะครับ ครบถ้วนกระบวนความเลยทีเดียวนะครับ <laughs> คุณหมอก็ไปถามคุณหมอว่า คุณหมอครับ ผมมีอาการอย่างไรบ้างครับ คุณหมอก็บอกว่า คุณครูไม่มีอาการทางประสาทอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่คุณครูมีอาการป่วยนะครับ ผมก็ <laughs> โชคดี <laughs> ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ มาการันตีนะครับ คุณหมอก็ให้ผมหัวเราะทุกวัน ผมก็เลยหัวเราะแบบเนี้ย <laughs>